ในสยามเนี่ยมีข้าวแกงหรือมีอาหารเนี่ยหลักสิบยังให้เรากินได้อยู่นะคะ ดูสิคะน้ำมันเอาเนี้ยละค่ะ
โอ้โห
ประทับใจเด็กคนนี้ไปเลยแบบ แต่มีพระพุทธเจ้ามาเลยแสงสว่างมาว้าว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 อย่างเงี้ยไม่เคยเอาเท้ามาสัมผัสตารางเมตรนี้เลย ขอใส่ผงชูรส2ห่อ
ฮะ มันก็เค็มแล้วนะเค็มแล้วนะ โอ้
หรอ ถ้าเราตั้งใจอ่ะบทเล็กมันก็ใหญ่ได้สู้ต่อไปอีน้อง แม่ตอนม.ปลายเป็นยังไงบ้างความรัก
เราโยนมาเลยเหรอ
สวัสดีนะคะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะ วันนี้นะคะขอเป็นเด็กสยามหนึ่งวัน ซึ่งปกติเนี่ยก็มาสยามมาทุกวี่วันกับอาจารย์เอกอยู่แล้ว จากการใช้เงินในการที่มาสยามของเราแต่ละวันเนี่ยมากกว่า 1,000 บาท
ในการกินอาหาร2มื้อต่อวันหรืออะไรเงี้ย
วันนี้ค่ะทางทีมงานเขาก็เลยจะบอกว่าในสยามเนี่ยมีข้าวแกงหรือมีอาหารเนี่ยหลักสิบยังให้เรากินได้อยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ตามมาเลยค่ะกับ3ร้านที่ทางทีมงานเขาจัดการให้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะรับรองว่าได้สัมภาษณ์เขามาก่อนเลย แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่สัมภาษณ์เขาตามมา มานี้ค่ะ แล้วเราก็เจอกันแล้วค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับน้องตู้เซฟค่ะ
สวัสดีครับ
น้องตู้เซฟก็คือเป็นเด็กจุฬาอยู่แถวนี้ก็คือเด็กสยามนั่นเอง
ถูกต้อง
อย่างตอนที่เธอไปเรียนหนังสือเธอก็ต้องใช้เงินไม่เยอะถูกไหม
ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าในมหาลัยอาหารถูกแต่ว่าเซมไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้มันจะเรียกว่าฝั่งแบบว่าที่เป็นพวกคณะทันตแพทย์สัตวแพทย์มันฝั่งสยามแต่จะไม่ค่อยได้มา
โอ้ยเชยเนอะทำไมเธอไม่มา
เอ้า เดี๋ยวเราไป explore ด้วยกันครับว่าในนี้มีอะไรถูกๆกินบ้าง
โอเคป่ะ วันนี้ทีมงานเขาบอกให้ไปในซอยนี้
ข้าวผัดบวบแล้วก็ไข่ดาวเอากุนเชียงแล้วกันครับ
ดูสิคะน้ำมันเอาเนี้ยละค่ะ นี่เราก็ใส่พริกเข้าไปเลยค่ะ
โอ้โห นะครับ
อุ้ยแม็กกี้ด้วยอ่ะใส่เข้าไปอีก
แม็กกี้ด้วย
คือหวานจะบอกว่า60 บาทอ่ะหวานไม่เคยคิดว่ามันจะมีจริงอยู่ในที่แห่งนี้อีกแล้วอ่ะเราไม่ได้ดัดจริตนะแต่เรากินอยู่ในห้างอ่ะ มันก็เกินแล้วมันก็เป็นร้อยหมดก็หิวนะ
เยี่ยมเลยทั้งสองคนเรารู้จักกันได้ยังไง
ตอนนั้นไม่ถ่ายอ่ะเราฟิเซียวเราเรียนจุฬาแล้วเราก็ไม่รู้จักใครเราก็นั่งโง่ๆอยู่คนเดียว แม่คนนี้เขาก็เลยเดินเข้ามาทักเราเป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆในที่ละโหฐานอย่างเงี้ย
โอ้โห
เราก็
ก็มีเหมือนแบบชายหนุ่มเดินมาแล้วก็มาถามว่าเราโอเคไหมเอาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ประทับใจเด็กคนนี้ไปเลยแบบเหมือนช่วยชีวิตกูมากแต่จริงๆทั้งหมดที่เล่ามันเนี่ยไม่เกิน1 นาทีนะใช่ก็เลยเจอตรงนั้นใช่ไหม
ก็คือเซฟว่ารู้จักแบบว่าชื่อ Hwanjeab มาก่อนหน้าอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่หวานตัวจริงๆหน้าตาเป็นยังไงรู้จักจากแบบข่าวจากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็มีชื่อเสียงใช่ไหม
เขาเฮียเขาเฮีย
แต่ว่าวันนั้นนะ พี่หวานดูเหมือนเด็กเศร้าจริงๆอ่ะเพราะว่าก็นั่งอยู่ตรงมุมห้องแล้ว
อืม
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไง
แล้วทีมงานหวานอ่ะ ก็ไปเก็บภาพไงหวานเลยอยู่คนเดียวแต่มีพระพุทธเจ้ามาเลยแสงสว่างมาว้าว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 อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกประทับใจตั้งแต่วันนั้นแต่นี่เป็นคนประทับใจง่ายอยู่แล้วฉันเคยรักผู้ชายคนหนึ่งแต่การที่ฉันไปเข้าค่ายวิชาพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยมันมีเข้าค่ายอย่างเงี้ย
เปิดมันนอนเรียงกันอ่ะแล้วก็มีพัดลมแล้วก็เธออ่ะก็เอาผ้าห่มอ่ะมาทำเป็นหมอนแล้วก็เธอก็มีผ้าห่ม
อยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาแล้วก็เอายื่นผ้าห่มมาให้เราห่มกูรักเขาเลยสุดท้ายก็ได้เป็นผัวเมียกันด้วย
แล้วแบบทั้งคู่แกมาแบบว่าสนิทรู้จักกันแบบไปไหนด้วยกัน
คือบอกว่าหวานก็ไม่ได้สนิทกับตู้เซฟขนาดนั้นน่ะมันมีช่วงเวลาที่แบบก็ lost กันไปเหมือนกันนะแล้วก็มีการพูดคุยบนรถตู้ใน topic หนึ่งแล้วซึ่งทำให้หวานกลัวตู้เซฟไปเลย
ไม่ออกจะไม่พูดจะ
ไม่พูดแล้วเราก็เลย ไม่คุยเลยห่างไปเลยกลัวแล้วพอช่วงนั้นแม่คนนี้เขาก็ย้ายมาอยู่แถวบ้านดิฉันพอดีห่างกัน7 นาที welcome สู่รามคำแหงโอเคฉันจะเป็นเจ้าบ้านเองเดี๋ยวฉันจะต้อนรับขับสู้เธออย่างดีก็เลยไปไหนมาไหนก็เลยชวนเขาไปนู่นนี่นั่นนั่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่
มันก็เลยเริ่มสนิทกัน
จะเหมือนขาดการติดต่อกันช่วงใหญ่ๆสักหลายหลายเป็นปีอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ไม่ได้คุยกันอ่ะ
ที่ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
แล้วแบบรู้จักกันมาตอนนี้คือแบบประทับใจอะไรในตัวของแต่ละคนกันบ้าง
เหมือนเลยเพราะเขาก็เป็นเด็กน่ารักนะ
อุ้ยอุ้ย
เรารู้สึกว่าเขาก็รู้ใส่ใจคนรอบตัวเขาดีแบบมีน้ำใจอ่ะแล้วไงอ่ะเธอตาเธอตาเธอ
พี่หวานเป็นคน sensitive ง่ายมากแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในส่วนนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าแบบว่าประทับใจไหมแต่แค่รู้สึกว่า
อย่าพูดนะเดี๋ยวก่อนกูร้องไห้
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเขาถูกรู้สึกว่าได้รับการ treat ที่ดีจากเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นใจตลอดเลยแล้วก็แบบว่ามีอะไรกับคนรอบๆตัวเขาพี่หวานเขาเป็นคนเป็นห่วงคนรอบๆมากเซฟเชื่อว่ามากกว่าที่เซฟแบบเป็นห่วงเพื่อนๆของเซฟอีกคนไหนที่พี่หวานมองว่าเป็นเพื่อนแล้วอะต่อให้วันนั้นเขาจะแบบว่า ลำบากแค่ไหนพี่หวานจะไม่มีวันทิ้งเขาอันนี้คือสิ่งที่รู้สึก จริงไหมล่ะ
ฉันคือเจ้าแม่กวนอิมแล้วตอนเนี้ย
ถ้าสนิทกันแล้วอะพี่หวานจะเป็นคนแบบถึงไหนถึงกัน
อ่ะร้านแรกเนี่ยให้5กะโหลกเลยเต็ม5
โอ้โห
ความเผ็ดร้อนถึงใจหวานมากหวานชอบมากแต่ตู้เซฟกินเหมือนเด็กอนามัยมันจืดๆอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าของตู้เซฟอร่อยหรือเปล่า
ไม่ พี่หวานเนี่ยมันมือแรกหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอร้านที่2ค่ะ เชื่อไหมตารางเมตรตรงเนี้ยไม่เคยเอาเท้ามาสัมผัสตารางเมตรนี้เลยนี่คือครั้งแรกในชีวิต
อุ้ยทำไมร้านนี้คนต่อแถวเยอะจังเลยอ่ะ
ทำไมฉันกินไปแล้วนะฉันเห็นใครเดินอะไรมาฉันก็น้ำลายไหลคือน้ำลายเอ๊ะหมดเลยกูงง
อยากให้ทุกคนรอดูนะคะว่าพี่หวานจะปรุงก๋วยเตี๋ยวยังไง
หวานสัดส่วนในของมาม่านะคะแล้วก็ขอใส่ผงชูรส2ห่อ
ฮะเส้นเล็กหมูตุ๋นละกัน
สิ่งที่คุณเซฟกินไม่ค่อยเลิศ
คุณพี่หนูเอามาม่าแต่ว่าหนูเอาผงชูรส2ห่อได้ไหมคุณพี่หนูเอาลูกชิ้นอย่างเดียวได้ไหมไม่เอากระเทียมเจียวนะคะคุณพี่เอาเส้นนิดลวกนิ่มๆนิดเดียวพอนะเดี๋ยวมันนิ่มไปหนูไม่ชอบ
ตู้เซฟกินเลยเหรอ
ไม่ปรุงเลยใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าแอบ
อร่อยแล้วไม่ชิมก่อนล่ะแล้วค่อยปรุงอ่ะ
ไม่เคยชิมก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ปะกินไปก่อนกินไปเรื่อยๆเลย
บางทีมันก็เค็มแล้วนะเค็มแล้วนะ โอ้
หรออ่ะให้เธอทายว่าของเธอของฉันรวมกันกี่บาท
ของเซฟว่ารู้ว่าของเซฟว่าชามละ45
ไม่เขาบอกว่าของเธอของฉันรวมกันอ่ะ100 บาท
ของหวาน55 บาทเพราะว่าของผงเยอะของเราเลย
อะไรคือจุดที่ทำให้เธออยากเป็นนักแสดงหรือแบบก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงอ่ะ
เราเองอะอยากเรียนนิเทศจุฬามาตั้งแต่อยู่ม.4 แล้วคนที่เรารู้จักสมัยนั้นที่เป็นไอดอลคือแบบมีพี่ลูกกอล์ฟมีมาดามมดพี่โอปอพี่ปุ๊กกี้พี่เต๋อในใจรู้สึกว่าอยากทำงานในวงการบันเทิงอาจจะเป็นแต่ว่ายังไม่รู้ว่า อยากเป็นอะไรระหว่างผู้กำกับหรือว่าเป็นนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนเราที่มันมีความฝันอย่างเงี้ยมันฝันมันอยากเป็นดาราเลยเหรอ
ไม่รู้
คุณไม่เคยมีความฝันเลยอ่ะ
ชีวิตดูเศร้าเหมือนกันนะฝัน
หวานไม่เคยมีความฝันอะไรเลยเลยนี่พูดจริงๆไม่ได้ตอแหลเลยนะ
จริงๆอาชีพดารามันมีหลายอย่างมาก
อืม
มันจะมีคนที่เป็นแบบว่ามีชื่อเสียงเฉยๆกับอีกคนที่แบบว่าชื่นชอบการแสดง
อ่า
เซฟรู้สึกว่าเซฟชื่นชอบผลงานของคนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีผลงานแบบนั้นบ้างแต่ว่า
อ๋อ
เรื่องการมีชื่อเสียงอ่ะ
ก็ตามไว้ที่ว่าเอาไว้อีกอย่างห่นึ่ง
มันก็ ใช ใช่
แล้วเธอทำยังไงหลังจากที่เธอรู้สึกว่าเธอชอบแบบนี้แล้วเธอทำยังไงถึงแบบ เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
มีเส้นมีสายไหมใช้เต้าไต่ไหมหรือว่าใช้แบบการถ่ายเรือนร่างอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนที่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกไปอยู่โลเขาเรียกว่าอะไรไปอยู่โมเดลลิ่งแบบเด็กที่ต้องไป cast อะไรอย่างงี้
อ๋อมีโมมีโมมีโม
ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เรียนมหาลัยอยู่มาตลอดแต่ว่าก็ไปทำกิจกรรมเยอะเรียน
เขาเรียนคณะอะไร
คณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีวิศวกรรม
มึงคิดว่ามึงเรียนจบไปมึงจะไปเป็นอะไรเหรอคณะเนี้ย
ไม่คิดละ
ก็ได้น่ะสิ
ไม่ค่อยโฟกัสเรียนเท่าไหร่พยายามหาหนทางในการที่เราจะทำอาชีพที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยพอเรียนจบมามันก็รู้สึกว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะรู้สึกตัวเองโตมากเอาท้าไปแล้วครับสำหรับวงการบันเทิงก็เลยไปสมัคร Official หลังจากที่สมัครงานไป ก็มีค่าย Rookie Thailand แหละครับเขาทัก DM มาว่าสนใจอยากเป็นนักแสดงไหมอะไรเงี้ยก็เลยตอบตกลงแล้วก็เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเลย
หรอแล้วเขาเห็นเธอจากไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นจากสมัยที่เป็นลีจุฬา
แล้วงานแรกพอก้าวไปงานแรกที่แบบทำเกี่ยวกับวงการบันเทิงงานแรกคืองานอะไร
เป็น host รายการ
หรอ
ชื่อว่ามิสกินก็คือแบบก็มานั่งกินอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบไปตามร้านแล้วก็แบบไปรีวิวอาหารมาอีกสักปีนึงก็มีผลงานซีรีส์แต่ว่าเป็นแบบว่าตัวประกอบอยู่ในเรื่องคนรักรุ่นพี่โผล่มาสั้นๆโผล่มาสั้นๆสวัสดีครับผมทิวนะครับ
เรื่อง
happy กับการแสดงนะ
หวานจำความรู้สึกได้เลยว่าฝ่าย casting ของแปลรักโทรมาก่อนที่วันรุ่งขึ้นที่เราจะไปเล่นน่ะเธอฉันขนเสื้อผ้านะฉันลืมถ่าย vlog วันนั้นนะไปแค่1ชุดนะแล้วหวานเอารองเท้าไปเป็น10เอากระเป๋าไปเป็น10น้องหนุ่มเอาเสื้อผ้ามาให้หวานเป็นราวอย่างนี้เลยก็พยายามทำทุกอย่างให้มันออกมาดีถึงแม้บทเราจะเล็กเราเต็มที่กับบทเล็กๆของเราไงนึกออกปะบทเล็กบทน้อยอ่ะมันไม่สำคัญหรอกถ้าเราตั้งใจอ่ะบทเล็กมันก็ใหญ่ได้สู้ต่อไปอีน้อง เมื่อหลังจากนี้ทำอะไรต่อ
เหมือนจะเล่น TikTok แล้วนะ
TikTok ตู้เซฟก็คือไปในส่วนของเอาแฟชั่นคุณแม่มาใส่
ใช่คุณแม่มาใส่ค่อนข้าง mass อยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าเลิกทำไปแล้วเพราะว่า เหนื่อย ก็เป็น influ ก็มีรีวิวบ้างนั่นนี่บน TikTok ไปเรื่อยไปเปื่อย
เดี๋ยวตู้เธอลองชิมน้ำฉันสิ ลองกินคำหนึ่ง แล้วเธอบอกคุณผู้ชมสิเป็นไง มันคืออะไร
มันเปรี้ยวมาก
นี่รสชาตินางแบบ plus size
อ๋อมันดูกินไม่หมดใช่ป่ะแต่ว่าเซฟอิ่มแต่ว่ารสชาติดีเลยนะครับอร่อยครับใช้ว่าอร่อย
อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาที่ร้านที่3แล้วชื่อว่าร้านกล้วยกล้วยนะคะอยู่บนชั้น2ของลีโดซึ่งเดี๋ยวจะไปตรงนี้บริเวณนี้คุ้นเคยหน่อยเพราะว่าเด็กจะมาซื้อของเนี่ยค่อนข้างบ่อย ชื่อเขาน่ารักมากเลยนะ
กล้วยพองน้องรักชุดกล้วยรวมกล้วยพองโตกล้วยสำอางกล้วยบอนกล้วยมัมมี่กล้วยห่อเจียว
ก้าวเข้าสู่บันเทิงเต็มตัวกับซีรีส์เรื่องแรกคือเรื่อง
Night Dream คืนของฉันฝันของเธอค่ะ
ทำไมต้องชื่อ Night Dream ด้วยเล่าสิ
นี่มึงมีความฝันอะไรอีกปะ
จริงๆความฝันกูก็มีเยอะนะ
งั้น กูไปอยู่ในความฝันมึงดีกว่า
ดรีม กูว่ากูชอบไนท์ว่ะ
กูกับน้ำหวาน ไม่ได้เป็นแฟนกัน
นิยามความรักของมึงอะ คืออะไรวะ
กูคงต้อง ถามเขาดูว่า ชอบกูปะ
มึงสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่หายไปจากชีวิตพวกกูอีกอะ
Night Dream เป็นชื่อตัวละครแหละครับ
ก็คืออีกคนนึงคือน้องโอมแล้วเธอคือไนท์หรือดรีม
เป็นดรีม
เป็นดรีมโอมคือไนท์
คือไนท์
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะเรื่องราว
เรื่องราวเหรอครับจริงๆคือคนสองคนที่เจอกันในวัยเด็กช่วงม.ปลายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราสองคนต้องแยกออกจากกันแล้วมันแบบมันทิ้งปมเอาไว้แล้วก็กลับมาเจอกันในช่วงวัยมหาลัยมันคลี่คลายปมกันไปเรื่อยๆ
แม้ตอนม.ปลายเป็นยังไงบ้างความรัก
เราโยนมาเลยเหรอก็มีความรักในช่วงม.ปลาย
แล้วตอนนั้นเป็นความรักแบบไหนรักแรก
รักแรกมันลืมยาก puppy love ไม่ก็ลืมไปแล้วแหละก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่บ้างกับคนรักเก่า
ใครเป็นฝ่ายบอกเลิกกัน
จำไม่ได้อ่ะน่าจะนี่อยู่นะมันช่วงเข้ามหาลัยพอดีแล้วต่างคนต่างต้องแยกไปเรียนคนละมหาลัย สูงมันห่างกันก็เลยโอเคเราเลิกกันดีกว่า
จะบอกเลิกเขาเลยเหรอ
เลิกเลย
นี่เป็นคนที่ใส่ไม่ดีกลับมาเรื่องซีรีส์ <laughs> แล้วเรื่องราวของความสัมพันธ์ของไนท์กับดรีมเขาเป็นยังไงอ่ะในเรื่องอ่ะ
จริงๆเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นซีรีส์ที่มันไม่ค่อยได้รักกันเท่าไหร่เป็นซีรีส์ที่มันมีความเป็นมนุษย์อยู่เยอะมันไม่ได้แบบ in love กุ๊กกิ๊กกึกกักอะไรขนาดนั้นเวลาคนมันมีปมในใจ มันจะคิดอะไรที่แบบ
ลบหมด
ไปก็ได้
แล้วปมในเรื่องมันคืออะไร
จริงๆเรื่องนี้มีตัวละครอยู่หลักๆอยู่3คนมีผู้หญิงคนหนึ่งไนท์อ่ะเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาแบบจริงๆแล้วเขาชอบผู้หญิงเขาชอบผู้ชาย
อ๋อยังไม่ได้ come out ตัวเองออกมาเขาเป็นคนสับสนทางเพศ
เพราะตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าผู้ชายก็ต้องพูดกับผู้หญิงไปหลอก
แสดงว่าในเรื่องอ่ะเธอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะก็คือต้องแบบแข่งกันสู้กันสุดตัวเพื่อจะได้ตัวพระเอกมาถูกไหม
ฉันไม่สู้เลยในเรื่อง เพื่อนเราก็สนิทกับเพื่อนผู้หญิงไงตอนนั้นน่ะในเรื่อง แล้วเราทำไงก็ในเมื่อเพื่อนมาสารภาพกับเราก่อนว่าเออกูอะชอบมันว่ะเราก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนเพราะเราเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนชีวิตฉันเลยนะ
เอาแล้ว
ว่าจะเล่าให้ฟังคือหวานน่ะเคยมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเขาโทรหาเราทุกวันน่ะแล้วก็โทรมาแบบเช้าก็วันเย็นเช้าก็วันเย็นแล้วก็พาเราไปนอนกับเขาที่บ้านนะแต่ก็ไม่เคยมีอะไรเกินเลยเว้ยจนกระทั่งมีเพื่อนผู้หญิงเราคนหนึ่งอ่ะก็มาบอกเราว่าชอบผู้ชายคนนี้
เราก็บอกอ้าวเหรอได้สิเหมือนตู้เซฟเลยหวานก็เลยไปบอกเพื่อนหวานคนนี้ว่า
เธอเนี่ยเขาชอบเธอนะเธอไปเป็นแฟนกับเขาสิแล้วก็บอกอยากให้เขาไปเป็นแฟนกับคนนี้หรอหวานบอก ก็ดีนะก็แบบน่ารักดีแล้วเอาความจริงเขาก็ไปคบกันจริงๆนะ เราอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่สิ่งที่มันรุนแรงกว่าความรู้สึกหวานคืออะไรรู้ป่ะวันที่ปิดเทอมผู้ชายคนเนี้ยก็โทรกลับมาหาหวานว่าเขาทำให้หวานแล้วนะเราก็เลยงงว่าไม่มันคืออะไรแต่เชื่อเปล่าว่าในความรู้สึกที่ผ่านมาหวานว่าเขาก็น่าจะเป็นเหมือนพระเอกในซีรีส์นี้ก็คือเขาก็ไม่ได้รู้ตัวเองว่า เขาชอบเราหรือเขาไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคือหนึ่งใน situation ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตเรา
ใช่ไหมว่าเวลาเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่หวานจะต้องหวานเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงป่ะ
แล้วมีเรื่องเยอะมากเรื่องพวกนี้พี่หวานมีประสบการณ์มันโชกโชนจริงๆนะอันนี้นะผู้จัดการคนนี้
ซกซนมาช่วงมาปลาย
<laughs> ฝากซีรีส์นะครับก็ตอนนี้นะครับซีรีส์เรื่อง Night Dream นะฮะก็ได้ on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปกี่ตอนแล้วก็ไม่รู้วันที่
ใช่ใช่
on แต่ว่าสำหรับใครที่อยากติดตามชมนะครับก็ รับชมทางช่องทางแอปพลิเคชัน Youku นะครับได้แล้วก็ติดตามผลงานของตู้เซฟแล้วก็อื่นๆใดๆไลฟ์สไตล์ได้ทาง Instagram ของตู้เซฟนะครับ Twitter TikTok อะไรเงี้ยก็ใช้ชื่อ Account เดียวกันหมดเลยก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากตู้เซฟไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากซีรีส์ของตู้เซฟด้วยนะ Night Dream เลยนะ
คืนของฉันฝันของเธอ
เมื่อกี้จะพูดอะไรป่ะ Night Dream คืนเปลี่ยนชีวิต
กล้วยเป็นไงบ้าง
เออกล้วยรู้สึกกล้วยหน่อย
โอ้ฉันอร่อยอ่ะสับปางฉันอร่อย
คืออะไรอ่ะ
เมื่อเหมือนเป็นนมอ่ะ
ไม่มีผงชูรสเลย
แล้วก็เป็นกล้วย
เอาผงมาม่าไหม
ผมว่าไม่ได้เข้าแล้วตู้เซฟเอาละค่ะเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ3ร้านเด็ดวันนี้นะคะราคาน่ารักเป็นมิตรเป็นกันเองนะคะใครอยากกินหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้เลยค่ะวันนี้ลูกหวานกับตู้เซฟลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ